นายสมอาจ วรรณลังกา กำนันตำบลสันทราย ผู้ปฏิบัติหน้าที่กำนันอย่างเต็มความสามารถ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่มีประวัติการถูกลงโทษในการปฏิบัติหน้าที่ มีคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมการปกครองแบบประชาธิปไตย ซื่อสัตย์สุจริต รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ผมนายสมอาจ วรรณลังกา กำนันตำบลสันทราย เป็นผู้ใหญ่บ้านมาแล้วสองสมัย มาเป็นกำนันวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำบลสันทรายมีเนื้อที่ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ คิดเป็น ห้าสิบแปดจุดสอง ตารางกิโลเมตร หมู่บ้านทั้งหมดมี สิบเจ็ด หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งหมดมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบห้า คน มีครัวเรือน ห้าพันยี่สิบสี่ ครัวเรือน ชาย ห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง คน หญิง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คนครับผม
ในการปฏิบัติหน้าที่กำนันตำบลสันทราย นายสมอาจ วรรณลังกา ได้บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองตำบลสันทรายทั้ง สิบเจ็ด หมู่บ้าน วางแผนการปฏิบัติหน้าที่โดยจัดประชุมติดตามการดำเนินงานอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง จัดตั้งคณะทำงานในแต่ละหน้าที่อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีการปฏิบัติงานในแต่ละด้านของตำบลประสบความสำเร็จแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน รักษาความสงบภายในตำบลให้มีความเรียบร้อยและปลอดภัยมีวิสัยทัศน์เสริมสร้างการทำงาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดูแลชุมชน ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำให้ลดรายจ่ายส่งเสริมรายได้ในครัวเรือน
แต่ก่อนเนี่ยผมเคยใช้พวกปุ๋ยเคมีและ ยาฆ่าแมลง ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ คนที่มากินมาซื้อไปก็อันตราย ตอนนี้ผมเลยหันมาทำสวนเกษตรพอเพียง ซึ่งผมก็ได้รับการแนะนำจากพ่อกำนันให้ไปดูของที่บ้านนายประเสริฐสุอ้าย ซึ่งเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมัก แล้วก็ ทำพวกไอ้น้ำหมักไล่พวกแมลง ผมก็เลยได้ลดต้นทุนในการผลิตเพิ่มการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุกคนที่ได้มากินมาเอาไปก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นใจครับ ปลอดภัยจากสารเคมีครับผม
วันนั้นทางอำเภอนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลทางพ่อกำนันเขา ได้ผลักดัน ส่งลุงเข้าประกวด ชิงระดับจังหวัดนะครับ ก็ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริครับผม
นายสมอาจวรรณลังกาได้ดำเนินการส่งเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยการสร้างเครือข่ายการทำงานสามตำบลประกอบด้วยตำบลสันทรายตำบลแม่คะและตำบลแม่สูนดำเนินการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์เกิดความสามัคคีในหมู่คณะในด้านการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบลหมู่บ้านโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งแบ่งคณะทำงานออกเป็นหลายด้านเช่นด้านอำนวยการจัดตั้งคณะทำงานจัดการงานธุรการจัดเตรียมเอกสารประสานงานกับหน่วยงานภายนอกจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารทางราชการผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าวและจัดประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งส่งผลให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารทางราชการอย่างทั่วถึงด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยมีการออกกฎกติกาข้อบังคับจัดทำธรรมนูญหมู่บ้านจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดยาเสพติดในตำบลอย่างต่อเนื่องสนับสนุนให้โรงเรียนในพื้นที่จัดกิจกรรมต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนสนับสนุนการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดจากการปฏิบัติงานทำให้เยาวชนประชาชนตระหนักถึงโทษของยาเสพติดและร่วมกันสอดส่องดูแลผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงส่งเสริมประสิทธิภาพด้านการข่าวโดยกลุ่มพลังมวลชนป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมประกอบกับการออกตรวจเฝ้าระวังทรัพย์สินของทางราชการและสาธารณประโยชน์ส่งผลให้การเกิดอาชญากรรมในพื้นที่ลดลงทำให้หมู่บ้านในตำบลสันทรายเป็นหมู่บ้านสีขาว ออกลาดตระเวนพื้นที่ป้องกันการค้ามนุษย์และสกัดแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องทำให้ไม่มีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาในพื้นที่ตำบลสันทรายปฏิบัติการติดตามและลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบเปิดสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ไม่พบการลักลอบการเปิดให้บริการในพื้นที่กำหนดแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบูรณาการร่วมกับกู้ชีพกู้ภัยทรายเงินเทศบาลตำบลสันทรายและตำรวจชุมชนสร้างเครือข่ายชุดปฏิบัติการระดับตำบลหมู่บ้านรายงานเหตุการณ์เมื่อเกิดภัยพิบัติเพื่อรายงานความเสียหายและเร่งดำเนินการช่วยเหลือในพื้นที่ประสบภัยอย่างรวดเร็วจัดเก็บสถิติเพื่อนำมาวิเคราะห์สาเหตุส่งผลให้มีการรับมือการเกิดภัยพิบัติอย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมไกล่เกลี่ยปัญหาข้อพิพาทระหว่างประชาชนในพื้นที่จนได้ข้อยุติส่งผลให้ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แผนพัฒนาหมู่บ้านดำเนินการประชาคมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านตำบลให้สอดคล้องกับแนวทางการขับเคลื่อนโครงการที่สำคัญของกรมการปกครองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาหรือ ten Flagship to โดปา New Normal สองพันยี่สิบเอ็ด จัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ร่วมเป็นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์ และร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอฝาง ในการสำรวจและจัดเก็บข้อมูล ความจำเป็นพื้นฐานของแต่ละครัวเรือน ร่วมเป็นทีมปฏิบัติการตำบล ในการติดตามตรวจสอบครัวเรือนในระบบเช็คแมปด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ ดำเนินการร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ และถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมพัฒนาที่ดิน ประจำตำบลสันทราย ขับเคลื่อนขยายผล ศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับอำเภอ ที่บ้านสองแควหมู่เจ็ด ตำบลสันทราย อำเภอฝาง สนับสนุนให้หมู่บ้านในตำบลสันทราย ดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ อาทิ การทำเกษตรภายใต้ แนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมกลุ่มเกษตรกรเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านสันต้นดู กลุ่มเกษตรกรมันเทศแปลงใหญ่ กลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ กลุ่มเกษตรกรหอมหัวใหญ่แปลงใหญ่ กลุ่มเกษตรกรกระเทียมแปลงใหญ่ สร้างรายได้แก่ชุมชน รวมกลุ่มผู้สูงอายุทำผลิตภัณฑ์ด้านสมุนไพร เช่น ยาหม่องสมุนไพร ลูกประคบสมุนไพร ส่งเสริมเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ จัดตั้งศูนย์สาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นการออกแบบพื้นที่ตามศาสตร์พระราชาจำนวน สาม แห่งในพื้นที่บ้านสองแควหมู่เจ็ด บ้านศพมาหมู่สิบ บ้านสันหนองเขียวหมู่สิบสาม มีการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เริ่มจากผู้นำทำก่อน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนให้กลุ่มสตรีแม่บ้าน ให้รวมกลุ่มจัดกิจกรรมร่วมกัน เช่น การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ จัดตั้งกลุ่มสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมอาชีพให้ผู้ต้องขังภายหลังการพ้นโทษ ส่งเสริมการทำกิจกรรมผู้สูงอายุ เช่น การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นต้น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเก้าวัด จัดให้มีการบริหารจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ ประชารัฐ โดยร่วมกับเทศบาลตำบลสันทราย ส่งเสริมให้ประชาชนคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อลดปริมาณขยะในชุมชน และผลักดันให้เป็นตำบลปลอดถังขยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บูรณาการร่วมกับกลุ่มอสม ดำเนินการสำรวจและกำจัดลูกน้ำยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออกตามหลัก ห้าป หนึ่งข ของกระทรวงสาธารณสุข ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด จัดตั้งด่านคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกในตำบล ตลอดจนการจัดกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ตำบลสันทราย ส่งผลให้มีการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา โดยร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลสันทราย มอบทุนช่วยเหลือเด็กเรียนดีแต่ยากจน ผู้ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่อง มอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่เด็กและเยาวชน จัดตั้งลานกีฬาให้เด็กและเยาวชนได้ออกกำลังกาย ห่างไกลยาเสพติด ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น จัดตั้งรวมกลุ่มปราชญ์ชาวบ้าน สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของภาครัฐ กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง การดำเนินกิจกรรมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร จัดตั้งกลุ่มประชาชนจิตอาสาตำบลสันทรายเพื่อดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ไหลทางอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนลดการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกับอำเภอฝางโรงเรียนเทศบาลตำบลสันทรายเป็นต้น โครงการส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติมีการจัดตั้งกองทุนหมู่บ้านกองทุนออมทรัพย์สัจจะกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์กองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อส่งเสริมวินัยการออมของประชาชนในแต่ละหมู่บ้านและดำเนินการร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอฝางจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละครัวเรือนส่งผลให้ประชาชนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การแก้ไขปัญหาที่สำคัญในพื้นที่มีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำสร้างมูลค่าเพิ่มอำนาจการต่อรองกับพ่อค้าคนกลางเช่นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรมูลค่าเพิ่มและกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่การแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าตำบลสันทราย โดยประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบของหมอกควันไฟป่า งดเผาในที่โล่งแจ้งจัดทำแนวกันไฟป้องกันไฟไหม้ป่า ส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้านจัดทำเสวียนไม้ไผ่รอบโคนต้นไม้เพื่อนำเศษใบไม้ใส่เป็นปุ๋ย ร่วมจัดตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาลำน้ำมาวจัดสรรการใช้น้ำอย่างเป็นระบบและเพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรผ่านเครือข่ายร่วมกันสามตำบลได้แก่ตำบลสันทรายตำบลม่อนปิ่นและตำบลโป่งน้ำร้อนเป็นต้น การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคมจากแผนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนั้นทำให้มีการสกัดการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้ตำบลสันทรายเป็นตำบลสีขาวปลอดการแพร่ระบาดของยาเสพติดการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่ตำบลสันทรายลดลงเป็นอย่างมาก ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดอำเภอในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตำบลสันทรายได้ดำเนินงานสอดคล้องกับแผนดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอฝางโดยบูรณาการร่วมกับอำเภอฝางโรงพยาบาลฝางเทศบาลตำบลสันทรายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยหมูนอกบ้านสองแคว อาสาสมัครสาธารณสุข ดำเนินการตั้งด่านคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกในพื้นที่ตำบลจัดตั้งศูนย์แรกรับก่อนเข้าหมู่บ้านรณรงค์ให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคและสนับสนุนอำนวยความสะดวกในจุดฉีดวัคซีนป้องกันโรคสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามอำเภอฝาง จากผลการดำเนินงานเชิงรุกส่งผลให้ประชาชนในตำบลสันทรายได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นสถิติอันดับหนึ่งของอำเภอฝาง เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งหก ประชากรกลุ่มเป้าหมาย เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน การปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายสมอาจวรรณลังกา ได้นำนโยบายที่สำคัญของภาครัฐ เข้ามาปรับใช้ในตำบล เช่น การเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การบำบัดทุกข์บำรุงสุข ส่งผลให้ประชาชนตำบลสันทราย มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความปลอดภัย ประชาสัมพันธ์ และแนะนำการลงทะเบียน สวัสดิการขั้นพื้นฐาน รักษาสิทธิประโยชน์ อบรมให้ความรู้ ระเบียบกฎหมายเบื้องต้น เมื่อมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นในพื้นที่ให้ดำเนินการแจ้งเรื่องผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นเบื้องต้น ให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นได้รับทราบอย่างรวดเร็ว การช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ เป็นการนำราษฎรบ้านต้นซ่านใน และบ้านต้นซ่าน ปรับปรุงและขยายไหลทาง ทางเข้าหมู่บ้าน ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นถนนลาดยาง มีสภาพคือไม่มีไหลทาง บริเวณปากทางเข้าเป็นหลุม เป็นบ่อ ไม่มีท่อระบายน้ำ จึงได้ประชุมราษฎรทั้งสองหมู่บ้าน เพื่อหางบประมาณในการดำเนินการ โดยได้รับเงินบริจาคจากราษฎรและผู้นำชุมชน รวมทั้งสิ้น แปดหมื่น บาท ช่วยกันใช้แรงงาน และขอสนับสนุนรถแบ็คโฮจากเทศบาลตำบลสันทราย ดำเนินการถมดินไหลทาง เทคอนกรีตบริเวณปากทาง พร้อมใส่ท่อระบายน้ำ โดยไม่ใช้งบประมาณจากทางราชการ ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ
เมื่อตอนโควิดระบาดที่ผ่านมาก็ได้หันว่ามีผู้ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจความเป็นอยู่ก็จึงได้เชิญชวนผู้ได้รับผลกระทบและผู้สนใจเกี่ยวกับการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของลุงเสิร์ชหมอดินอาสาอำเภอฝาง แล้ว นายศรีนวลเตจาได้ริเริ่มนำมาใช้ ในพื้นที่ของตัวเอง จนสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และยังสามารถให้ความรู้คนที่สนใจต่อไป